โอเคพร้อม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการ
กูรีแอคเหมือนเดิม
ใช่แล้วนะครับ
นานเป็นเออคลิป ไม่ได้เจอมึงนานกูไม่ทำตัวไม่ถูก
<laughs> ใช่แล้วโอ้โหไม่ได้ react นานเลย
เออ
ก็คือยุ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับเออก็
เออ ใช่ หัวเราะอะไรแฟนคลับหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
มี เออ มีเพื่อนนั่งอยู่ด้วยข้างล่าง
เออ วันนี้เป็นความฝันที่พวกกูใฝ่ฝันมาตั้งนาน
โอ้โห นี่คือ พวกผมรอคอย
รอคอยแบบมากๆอ่ะ
การ react แบบนี้มานานแล้ว
อยากให้ทุกคนขอในที่สุดก็คือขอบคุณที่คนขอเข้ามานะ
ใช่แล้วครับ
วงอะไรนะเกิร์ลกรุ๊ป
นี่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะครับ วงนะครับ อ่า PRETZELLE นะครับ
อ่า ไหวไหมกับเพลงไหวไหม
PRETZELLE นะครับ อ่านถูกหรือไม่รู้นะครับทุกคน
วงนี้เพิ่งเปิดใหม่แล้วปะกูไม่เคยเห็นผ่านหน้า
ใช่ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ไปกด
โอเค ฟังเลยไหมครับ
ฟังเลยจ้า
โอ้โห
รอทำอะไรใจร้อน
นี่มาแล้ว
Hi everyone,
อื
เสียงคนน่ารัก
ม
today. Are you ready to have some fun together? Never
เฮ้ย
แอบซึ้งนะที่เธอพิมพ์ข้อความมาทุกวันที่คอยบอกกันให้หลับฝันดี
โอ้ยอย่างขาวอ่ะ
ที่เธอ
โคตรน่ารักเลยครับทุกคน
เวลาที่ฉันนั้นลงรูปไป แอบรู้นะที่เธอชวนเพื่อนฉันไปเที่ยวกันและฝากขนมมาให้มากมายถามตัวเองว่าต้องทำไงแต่ใจมันยังไม่แน่ใจยัง confirm ไม่ได้ ถ้าเธอไม่เอาจริงก็คงจะแย่ก็ยังรอคอยใครให้
โอ้โห
อยากให้ได้เจอนะทุกคนอืม
ฉันยังเชียร์เธอขอให้ลุยต่อก็ยังรอดูเธออยู่นะไหวไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไหวไหมถ้าเธอพยายามอีกสักทีฉัน
โคตรอย่างโอ้
นะพูดเลยว่า
โคตรน่ารักเลยมึงโคตรสดใสมึง
ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหม
วัยแบบใสๆเนาะกำลังใสๆแบบวัยอืม
สุดท้ายคงยอมให้เธอแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมเข้าใจเสียก่อน Don't you ever give up on me.
โอ้
อืมใจไม่ดีทุกคน
ถอดพูดถึงก็ถอดหมวกเลยวะ
เลี้ยงกันบ่อยๆขอใจวันละเล็กวันละน้อย โอ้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 รู้นะที่ทำแบบนี้เธออยากให้ฉัน
โอ้เสียง
ก็รู้สึกดีนะแต่ต้องพยายามอีกสักนิดก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่นะเธอรักหน่อยคงจะไม่ดีไม่ในเรื่องรักอยากขอให้เธอเข้าใจหน่อยดิ ไปได้แล้วนะ
อยากกินอ่ะ
กินอะไรครับ
ขนมที่เขาทำมาอยากกินหวาน
อ๋อ จะเนียน
อยากหวานอยากกิน
คงจะแย่ก็ยังรอคอยใครให้มา take care และฉันยังเชียร์เธอขอให้ลุยต่อก็ยังรอดูเธออยู่นะไหวไหมนะเธอให้กันขนาดนี้ไหวไหมถ้าเธอพยายามอีกสักที
น่ารัก
ฉันเองก็รู้สึกดีนะพูดเลยว่า happy แล้วที่ฉันจะยอมแพ้ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหมฉันเองก็เริ่ม
คือดูไปก็ยิ้มไปแล้วคือแบบ
มันอยู่ผมยิ้มไม่ได้ความชอบส่วนบุคคล
Don't you ever give up on me ก็ยังคงลุ้นให้เธอสู้ในก็ยังคงลุ้นให้เธอไม่ถอยก็ยังคงลุ้นให้เธอไม่ยอมท้อใจ
โอ้ คนนี้น่ารักอ่ะ
มีกำลังใจแล้วทุกคน
Come on, come on, come on, just don't give up.
คลิปนี้เป็นคลิปที่ฮิตที่สุดอ่ะ
Just don't give up. Come on, come on, come on, just don't give up. Come on, come on.
ตอนแรกก็ดูไปดูมาตอนดู
Happy แล้วที่ฉันจะยอมแพ้ให้เธอนั้นลองอีกนิดจะได้ไหมฉันเองก็เริ่มหวั่นไหวสุดท้ายคงยอมให้เธอแน่นอนถ้าเธอไม่ยอมเข้าใจเสียก่อน Don't you ever give up on me.
เพลงสนุกนะ เห็นไหมจบแล้ว
โอเค จะแบบสวยงาม
เปิดแล้วจ้าร้าน
เออ open โอ้โหผมไปเลย
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
เออ
search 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 ชื่อร้านมีไหนอะ อยากไปอยากกินมากเลยร้านถ้ามีพนักงานนี้จะไปทุกวันจริงนะ
จริง
ไปกินขนมเลย
อย่าว่าแต่มึงเลยเดี๋ยวกูไปด้วย <laughs> ไปด้วยกันไปกินขนม
กูยอมเป็นเบาหวานวันหนึ่งอะดิ
เออ
เพลงจบแล้วนะครับผมกับเพลงว่าไหวไหมไม่ไหวจริง
ใช่แล้วครับ ไม่ไหวนะครับ
กูหนุ่มๆไม่ไหว
เออต้านความน่ารักไม่ไหว โอ้โห
แต่ พูดถึงเพลงนี่คือแบบสนุกนะจริงมันสดใสอะ
ใช่ครับน้อง
ตอนแรกตอนดูปกแอร์ที่บอกว่าตอนดูปกวงกูคิดว่าเป็นวงแบบเกาหลี
ใช่ครับผม วงเกาหลีใช่แบบ
ที่มันมาใหม่อย่างนี้ไม่ใช่เป็นวงไทย
อืม
แต่เอ้ยแต่ก็ยังดีนะคือวงไทยเราคือพัฒนามาเป็นอย่างนี้แล้วอะ
ใช่ แล้วก็แบบว่าแบบให้แนวให้กำลังใจด้วยนะแบบไหวไหมสู้ๆนะอะไรประมาณนี้โอ้คือผมชอบมากเลยครับทุกคน
เออ เขาจะสื่อว่าดูพวกเราสี่คนเต้นเนี่ยไหวไหมพวกมึงอะไหวไหมพักไหม
เออ
เออเออวันนี้หลงบุญไม่มาไปไหนอะ
หลงบุญ
<laughs> น็อก
น็อกครับ
แฮงแฮงเมื่อวาน
วานแฮง
หลงบุญแฮงเมื่อวาน ก็เลยมาไม่ได้นะ วันนี้ก็เรามากันแค่สองคนนะครับผม
ใช่แล้วนะครับ
เราก็ดูจบแล้วนะเหมือนเดิมครับผมถ้าอยากให้พวกเราสองคน react คลิปไหนคือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ
ใช่ครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าหากชอบคลิปที่เรา react นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด
Subscribe
ใช่ครับ หรือว่ากดติดตามให้กับคลิปเรานะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำต่อไปนะ
โอ้
ครับอู้
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
อ่า เดี๋ยวรูปแสงคำขึ้นตรงนี้นะใครอยากให้อยากดันในแสงคำเปิดช่องนะครับผมเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้
เอ่อ ใช่แล้วนะครับนักร้อง
เปิดว่าแสงคำตรงนี้ด้วยนะเปิดว่าแสงคำนะเข้าไปติดตามผลงานเพลงของแสงคำได้นะครับ
ได้นะครับ
อุ๊ย
ตรงนี้นะครับผมเข้าไปดูนะครับอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ
อ่า
ฝากแล้วฝากฝากให้ฝากให้อ่า
ขอบคุณค่ะ
ดันกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาอยากให้แสงคำเปิดช่องนะครับผมนะพิมพ์กันเข้ามานะครับผม
เอ่อ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้
ก็สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เอารูปแสงคำขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก่อนปิดหน้าใหญ่ๆเลยนะหน้าใหญ่ๆเลย
ไอ้
เต็มจอทุกคน
นี่เลยอยู่
จบแล้วโอ้โหขอลบแป๊บเดียว
เสร็จแล้วเหรอแค่นี้
แค่นี้แหละ
อันนี้แหละ